โอ้โห ไอวางวง skill อะไม่เท่าไหร่ แต่ท่าสองเนี่ย ตรงเป้าทุกดอกเลยนะ สวัสดีครับผมคนป่านะครับ ซึ่งผมก็เจอ hackmap คนนี้เนี่ยสามเกมเลยนะ ในเกมแรกเนี่ยผมเล่นเทนแล้วดู minimap ตรงนี้ให้ดีนะครับ คือแอนเน็ตเนี่ยไล่ยอนแบบไม่กลัวเลยนะครับ พอเพื่อนเรามาปุ๊บเขาก็ถอย แล้วพอเพื่อนเราถอยเนี่ยเขาก็จะมาวิ่งไล่ยอนต่อนะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยผมก็รู้ตำแหน่งของแอนเน็ตคร่าวๆแล้ว ผมก็จะเข้าไปปิดนะครับ แต่ว่าเขาไม่เห็นเรานะ ปรากฏว่าเขาวิ่งมา skill ใส่เราเลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็น reflex ระดับแชมป์โลกเลยนะครับ คือเขาไม่เห็นเราแน่ๆ มาดูช็อตต่อไปครับ ผมแอบในพุ่มดีๆนะ แก skill check เลยนะครับ แถมถูกพุ่มเลยนะ แต่ว่าเจอเทนสายก่อไฟก็ไถทีเดียวนี่คือ mage ตายเลยนะครับ <laughs> มาดูช็อตต่อไปนะครับแพนด้านี่ก็อยากลองของนะครับ ลองไปยืนเล่นในพุ่ม ปรากฏว่าโดนแอนเน็ตต่อยับเลยนะครับ ซึ่งในเกมนี้เนี่ยผมก็ชนะไปนะ เพราะว่า carry เขาออก มาต่อเกมที่สองนะครับ อันนี้เนี่ยเขาก็เล่น ยู เอ นะครับ แล้วก็แบบเล่นแบบไม่กลัวคนรู้เลยนะครับว่ามีของนะครับ อัด skill คาพุ่มรัวๆจนทีมผมร้องเลยนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยก็มาเจอกันอีกในเกมที่สามนะครับ ซึ่งในเกมนี้เนี่ยผมเห็นเขา pick ยู เอ นะครับ ผมก็ให้ ห้าสิบ ห้าสิบ ว่าน่าเจอเขาแล้วก็ใช่จริงๆครับ ซึ่งในเกมนี้เนี่ยเราเตรียมตัวมาดีแล้ว ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการรับมือกับพวกใช้โปร hackmap เนี่ยด้วยแอนเน็ตจะเล่นกันยังไง หลังโฆษณาสักครู่ครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับผมขอแนะนำการเติมเกมรูปแบบใหม่นะครับไม่ต้องให้ ไอ ดี เกม จะได้ไม่ต้องกลัวโดนแฮ็กนะครับเข้าไปสู่หน้า Setting นะครับเลื่อนลงไปข้างล่างจนสุดนะครับแล้วกดคัดลอกนะครับเราจะได้ Open ไอ ดี หรือ ไอ ดี ที่ใช้เติมเกมขึ้นมานะครับจากนั้นเนี่ยก็ทักเพจ ยี่สิบสี่ by M นะครับพิมพ์คำว่า rov นะครับจากนั้นก็วาง Open ไอ ดี แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยนะครับปลอดภัยและคุ้มมากๆเลยนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมได้ทำการซื้อคูปองไป หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทนะครับได้มาถึง หนึ่งร้อยแปดสิบหก คูปองเลยนะฮะคุ้มมากๆเลยครับส่วนใครที่กำลังมองหาร้านซื้อขาย ไอ ดี เกม rov ราคาถูกนะครับแนะนำเพจนี้เลยนะครับแอดมินต้น ที พี เจ็ด มี ไอ ดี ใหม่ทุกวันราคาเริ่มต้นแค่ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับดูลิงก์เพจได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ
Welcome to Arena of Valor.
โอเคครับเกมเริ่มแล้วครับในเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมใน Supreme หกสิบ ดาวนะครับซึ่งเราก็เจอกับ ยู เอ ที่เป็นคนใช้ hack map นะครับซึ่งเราได้ทำการพิสูจน์มาแล้วว่าเขาใช้แฮกโดยการยืนล่อให้เขาใช้ skill นะครับซึ่งมั่นใจแล้วว่าเขาใช้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาจริงเนี่ยถ้าหากเราเล่นเกมนี้มานานมากพอนะครับดูป่านเดียวก็รู้แล้วครับว่า ช็อตไหนไม่แปลกนะครับ
I want to fly away and be the wind's best friend.
ซึ่งคนที่ ใช้ hack map เนี่ยมักจะเล่นวีล่ากาลี ยู เอ แอนเนตคิกซี่เอลสุแกล็กคือจะเป็นพวกที่ใช้ skill ตอดแรงๆได้จากระยะไกลนะครับแต่เอลสูเนี่ยหลังๆไม่ค่อยได้เห็นละเพราะถ้าจะเล่นเอลสูได้คือต้องเป็นคนที่มีฝีมือในระดับหนึ่งนะครับไม่งั้นต่อให้ซูมโดนเนี่ยก็แพ้อยู่ดี แต่ตรงนี้เราเคลียร์การเสร็จแล้วนะครับก็เดี๋ยวลงไปทางเลนล่างเลยนะครับพยายาม skill ดักต่อๆไปด้วยนะครับ เดี๋ยวมาเอาทางนกกันนิดหนึ่งครับ carry เขาไม่เห็นตำแหน่งนกนะครับแต่ว่าทางยูเอเขาวิ่งมา skill ใส่นกล้าไปได้ครับโห ตึงเกินตรงนี้ มีหน้านี่เล่นล่างไม้ด้วยนะครับ เอาจะจัดเลยนะ
Enemy missing in
และในตอนนี้นะครับ เวลาเราไต่ rank เนี่ย พวกป่าเนี่ยเขาก็จะหยิบกันอยู่ไม่กี่ตัวนะ ก็จะเป็นอ้อยแพนด้านาคอนนะครับ เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะระแวงในการเจอกับเอ่อพวก hackmap นะครับ คือสามตัวนี้เนี่ยมันสามารถเข้าโจมตีจากระยะไกลได้ แล้วพวกใช้ hack เนี่ยคือเขาเล่นไม่ค่อยเก่งเหมือนทุนเดิมอยู่แล้วครับ แล้วพอเจอตัวที่แบบมีระยะโจมตีไกลๆเงี้ยเขาก็จะหาระยะปลอดภัยลำบากนะครับ ก็จะกลายเป็นว่าไม่กล้าวิ่งเข้ามาจ่าย skill ด้วยซ้ำนะครับ โอ้ตรงนี้ไล่กันสวยครับ โอเคครับฮายาเตะได้ first blood ไปครับ แล้วทายูเอะครับมาจาก skill ก็ต้องโต้ตรงนี้ แล้ววิ่งเข้ามาติดหลุมเลยครับ อันนี้งงเลยครับ <laughs> เรียบร้อยครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ปิดคิวทางยูเอไปได้นะครับ เราก็มาเร่งฟาร์มนิดนึงครับ ซึ่งแอนเน็ตเนี่ยถ้าหากยิ่งฟาร์มไวเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ เพราะมันจะตอดแรงมากนะครับ พอเราตอดปุ๊บเนี่ยก็ให้นาคอสก็ไปปิดงานนะครับ นี่เราตอดทีนี่คือตอดกันในป้อมเลยนะครับ เพราะว่าท่าสองของทางแอนเน็ตเนี่ยมันสามารถที่จะรับ damage ของป้อมได้ครั้งหนึ่งนะครับ เข้าไปวาง skill ปุ๊บแล้วก็ skill สองออกนะครับ ประมาณนี้ ไอช่วงต้นเกมก็อย่าแปลกใจนะครับ เพราะว่าเพื่อความเนียนนะครับ มันก็ต้องมีการอ่ายอมให้ kill กันบ้างนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เวลาวาง skill สองนะครับ ก็ให้โดนเพื่อนเราด้วยนะครับ เขาก็จะโลขึ้นมานะ แล้วมีหน้ามีสไตล์ครับ flicker เข้าไปครับปาเลยเพื่อน โอเคครับ เรียบร้อยครับ เดินขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็วางวาง skill ไว้ด้วย แล้วตรงนี้ยีน่าเข้ามาเติมนะครับ ยีน่า flicker เข้าไปครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ อันนี้เนี่ยผมบอกเลยนะ ถ้ามี flick นี่ไม่ได้กินนะเนี่ยเอาจริง <laughs> คือจะเรียกว่าไงอ่ะ คือแบบเวลาเราเจอกับพวก เอ่อใช้ hack นะครับ คือต้องมี flicker ในการฆ่า ถ้ามี flicker ปุ๊บเนี่ยเขาจะเดาระยะถูกครับ แต่พอมี flicker ปุ๊บเนี่ยเขาจะโดนเรากระซวกทันทีนะครับ เพราะว่าบางทีเขาก็อาจจะประมาทหรืออาจจะแบบว่าไม่ค่อยเลื่อน map ดูนะครับว่าเออคนนู้นคนนี้คนนั้นเขาใช้ flicker หรือยังนะครับ ซึ่งพอเขาแบบโดนช็อตแบบนี้บ่อยๆเนี่ยโดน flicker เข้าไปฆ่าบ่อยๆเนี่ยเขาก็จะเริ่มแบบระวังตัวแล้วเขาก็จะเริ่มแบบยิง skill จากระยะไกลมากๆอย่างเดียวนะครับ ไม่ค่อยแบบโผล่ตัวเท่าไหร่นะ และนี่เราแท็กนาคอสกันยับเลยนะครับ พยายามเร่งเงินเร่งเลเวลเร่งของขึ้นมานะครับ เพื่อให้ชนะ ยู เอ นะ คือเวลาคนที่ใช้ hack นะครับ มันจะมีจุดสังเกตคล้ายๆกันอย่างหนึ่ง คือเขาจะเป็นคนที่เล่นแล้วจนมากๆนะครับ เล่นแบบถ้าหากไม่ได้ kill จะจนมากๆนะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเขามองเห็นทุกอย่างบน map ไง แล้วเขาจะกลัวครับ เขากลัวไว้ซะทุกอย่างเลย จนกลายเป็นว่าเขาไม่กล้าที่จะเดินไปเอา creep ไปพวกนี้นะครับ อย่างเห็นแบบนาคอสอยู่ใกล้ๆไงเขาก็ไม่ค่อยกล้าเดินไปนะครับเขาก็จะเน้นที่ skill ใส่คนอย่างเดียว ซึ่งพอมันไม่มีของมันก็ไม่แรงไงนะครับ จะต่างจากเราที่เรียกได้ว่า คือเราไม่รู้อ่ะ เราก็เลยไม่กลัวไง แต่ว่าถ้าหากเรารู้ว่าเขาอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนั้น แล้วมันเกิดความหลอนในตัว เขาก็จะเริ่มฟาร์มช้าลงเรื่อยๆนะครับ ฟาร์มช้าไม่ช้านี่ก็ผมเลเวลหกแล้วนะ เขายังแค่เลเวลสี่เองนะครับ โอ้มีหน้าครับเข้าไปดึงครับ
Defense line has disappeared.
ไม่ต้องสนใจนะครับ ตอนนี้ไม่ต้องเล่นอะไรมากมายนะครับ เราพยายามที่จะหาเงินหาของเดียวเลยนะครับ กดเข้าด้วยความสามารถในการหาเงินของเรานะครับ จะเรียกว่าไงเดีย skill แม่นๆแต่ว่าหาเงินหา item ไม่เป็นนะครับ <laughs> ประมาณนั้นนะครับ skill นี่คือโอ้โหแม่นเทพจัดเลยนะ เดี๋ยวเราขึ้น Blue Stick มาเลยนะครับ เน้นที่การตอบเลยนะ เพื่อทำให้ทางนาคอสเล่นง่ายขึ้นนะครับ ในช่วงนี้เนี่ย damage เขาก็ไม่แรงเท่าไหร่นะครับ แล้วก็วิ่งไล่เลยนะครับ ไล่ต่อไล่ต่ออย่างเดียวเลยนะ ตอนนี้นาคอสกำลังเข้ามาเติมนะครับ ตัวเอกก็พยายามที่จ่าย skill นะครับ เลือดเหลือน้อยครับ แล้วก็พอนาคอสมาครับเขาวิ่งไปนู่นแล้วครับ วิ่งหนีไปเลยนะ อันนี้คือยังไม่เห็นตัวนาคอสนะครับ แต่เขาเริ่มหลอนแล้วนะครับ ตอนนี้
Slayer Lane Tower is under attack.
อ่ะโอเคครับ ออกจากไฟครับ ตัดต่อรัวๆครับ
Your tower has been destroyed.
I will do
An enemy has been defeated.
โอเคครับ ได้ทำมังกรไปครับ เดี๋ยวเรามาต่อที่ทางเลนล่างเลยครับ เร่งฟาร์มเลยตอนนี้ จะได้ Blue Stick แล้วนะครับ
Shut down.
ทุบเข้าไปทีนะครับ ต่อน่าเกลียดมากนะครับแอนเน็ตเนี่ยต่อแบบน่าเกลียดจัดเลยนะ อ้าวมี warp ด้วยครับอย่างนี้ นาคอยเข้าไปต่อครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ อันนี้จะเรียกว่าเขา warp ประมาทไปหรือเปล่าเนี่ย และก็ในเกมนี้นะครับ หลายๆคนก็จะเห็นว่า ทีมของทีมเขานะครับเขามี carry สองนะครับ แต่ว่าในเกมก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าหากใครจำไฮไลท์ได้นะครับ ทีมเราก็ เป็น mage สองเหมือนกัน
Did I remember to do my homework?
นะครับคือจะเรียกว่าไงเดียคือมันเป็นเรื่องปกติของการกดโซโล่ไปแล้วนะใน rank ห้าสิบหกสิบดาวเจ็ดสิบดาวแปดสิบดาวเนี่ย คือเหมือนกันหมดนะครับ จะเรียกได้ว่าอยากหยิบอะไรมา offlane ก็หยิบนะครับ ถามว่าเวลา offlane หยิบตัวโยนๆเนี่ยมันลำบากไหม คือถ้าหากเราเล่นใน rank สูงเนี่ยเขาหาเงินกันไวครับ แล้วพอมันมี ของเนี่ยมันก็โหดกันทุกตัวแหละ
I want to fly away and be the wind's best friend.
แต่ว่าจะโดนกด มากกดน้อย ก็ พอโดนกดปุ๊บก็รอ late game นิดนึงนะครับ แล้วก็มาวัดกันตอน late เอานะครับโอ้โหนี่ยูเอครับปา skill มาอัดหน้าเราก่อนเลยนะ ดีที่แบบโหของเขาไม่มีนะ ตอนนี้เราได้อักวานี่แล้วก็บูฟซิกแล้วนะครับ แต่ว่าทางยูเอนี่การเงินต่างจากเราเป็นสองพันเลยนะครับ คือเรียกได้ว่าหมดสภาพไปนะ หมดสภาพตัวที่แบบว่าต่อเก่งๆอะไรเก่งๆเลยนะครับ
I will do my best.
คือการหาเงินของเขาคือแบบแย่มากอะ โอ้โหเรียบร้อยครับยูเอตอนนี้ damage เราแรงจัดเลยนะครับแบบต่อยับเลยนะ
An enemy has been defeated.
และก็จุดสำคัญในการพลิกเกมของเขานะครับนั่นคือการ kill นะครับถ้าหากเขาสามารถ kill ทีมเราได้นะครับหรือว่าเราไปแลกกับเขานะครับการเงินเขาจะฟื้นเลยนะครับเหมือนอย่างฮายาช็อตนี้นะครับไปแลกกับทอนนะครับ
Been defeated.
ทอนแลกกับฮายาไปนะครับแล้วก็กลายเป็นว่าในช็อตตรงนี้เนี่ยฮายา ได้เงินนิดเดียวนะครับแต่ว่าทางทอนได้เงินกลับคืนไปเยอะมากเลยนะครับ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะยิ่งเกมนำของนำเวลนำเนี่ยพยายามจะ ตายนะครับ
Wherever the wind blows me.
เจอฟอร์ตรงนี้ครับ วาง skill หนึ่งนี่คุมดอกไว้เลยนะครับและนี่ฟอร์เรนนี่โดนเยอะมากนะ ฟอร์เรนไม่กล้าลำนะครับเพราะว่าเรายังไม่ใช้ ulti นะครับลำมานี่ก็เจอ ulti สวนนะ
Fresh air!
โอ้ยีน่าเขาไปลุยครับแล้วก็เรียบร้อยครับ
An ally has
ตรงนี้ทางเทียรี่ครับได้ไปครับ วิ่งตามนะครับตรงนี้ โอ้โหต่ออย่างแรงครับ อืมต้องเอาอุ้ยเจ็บ โอ้โหมี flicker ด้วยครับ ยูเอนี่ก็เป็น ยู เอ นะครับถ้าโดน skill เข้าไปเนี่ยต่อให้ของตามแค่ไหนเนี่ยคือแบบโหแรงมากนะนี่ผมโดนไปทีนี่ครึ่งหลอดเลยนะครับแรงจัดเลย
Hold on to your hat!
หน้าที่เราคือต่ออย่างเดียวนะครับต่อพวก carry พวก mage เขานะครับ แต่การต่อ ยูเอเนี่ยคือบางคนก็อาจจะแบบว่าเอ้ยถ้า
Did I remember to do my homework?
ยู เอ skill ไม่แม่นเงี้ยเราก็ต่อลำบากใช่ไหมครับคือเราพยายามที่จะให้ ยู เอ จัด skill ก่อนครับแล้วเราก็ skill สองนะครับได้เข้าไปแล้วตามด้วย skill หนึ่งนะครับเหมือนกับว่ารอให้ทาง ยู เอ เนี่ยเขา skill ก่อนครับ แล้วพออะไรอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็เรียบร้อยครับมาช้าแต่ได้ kill ครับตรงนี้ ulti หลบนิดนึงครับ แล้ว flicker ออกครับโอ้ย ไอ้ตะกี้เนี่ยคิดว่าเขาจะวาง ulti มาหาผมนะกับกลายว่าเขาโยน skill หนึ่งมานะแต่ก็โอเคอยู่นะ อารินี่เล่น full เวทด้วยนะครับแรงจัดเลย เดี๋ยวตรงนี้เราเก็บแพ็ค kill หลังป้อมแล้วก็ warp นะครับเพราะว่าผมค่อนข้างที่จะระแวง ยู เอ นะ คือเรารู้อยู่แล้วว่าเขาใช้ hack ไงเขาอาจจะเดินมาแล้วปา skill ใส่เราแล้วก็ตายเลยอะไรประมาณนี้นะครับ
I want to fly away and be the wind's best friend.
และก็ในเกมนี้ ผมจะไม่ขึ้นตัดเลือดนะ ครับเพราะว่า มีแค่ฟอร์เรนคนเดียวนะที่ดูดเลือดนะครับแล้วก็ฟอร์เรนเนี่ยก็สู้กับฮีโร่ทีมเราค่อนข้างลำบากนะครับเพราะว่าฮีโร่ทีมเราเนี่ยไม่ใช่เป็นตัวที่ trade แรกสักเท่าไหร่ด้วยนะครับ จะเป็นตัวที่เล่นระยะมากกว่าอย่างนาคอเนี่ยเข้าแล้วก็ออกอะไรมานี้นะครับจะไม่ trade แรกตรงๆสักเท่าไหร่นะครับ
I will do my best.
เดี๋ยวเอกอยู่ทางขวานะครับ ใช้ skill ไปแล้วนะครับ
Fresh air!
มาต่อเลยครับตรงนี้ ฮายาไงดิ โอ้ฮายาครับเข้าไปอัดขาป้อมครับเรียบร้อยครับ
Enemy ultimate.
ขอมิดนึงครับ มีหน้ารอจังหวะอยู่ครับเดี๋ยวรอทางคอนเดินลงไปก่อนครับเลยมีหน้ามาตรงนี้ครับโอ้โหรวบไม่โดนครับ ไม่ได้อะไรเลยครับ flicker ก็ไม่ได้ครับ ต่อต่อไปก่อนนะครับ ตอนนี้เราต่อแรงมากนะครับ โอ้โหแล้วดูต่อทีครับเกือบแตกเลยนะ จ่าย skill เข้าไปครับแล้วก็เรียบร้อยครับ โอเคครับ โอ้โหแรงจัดๆเลยเพราะของนามครับแอนเน็ต และยิ่งจ่าย skill ใส่ตัวบาร์นี่คือแบบโอ้โหเลือดไหลแบบหืม ยังเถื่อนเลยครับ ตอนนี้หลายคนก็คงสงสัยครับ เอ้ยพี่บอมเอาคลิปอะไรมาให้ดูเนี่ย ยำใหญ่ทีมนู้นอย่างเดียวเลยนะครับ คือมันมีช็อตที่จะพลิกเกมอยู่นะครับมันก็ใจเย็นๆนะ ตอนนี้คือทุกอย่างก็ปกติอยู่นะ เดี๋ยวต่อไปเราจะขึ้นเป็นเจาะก่อเวทขึ้นมานะครับหรือไม่น่าครับ เข้าไปรวบครับวาง skill หนึ่งเข้าไปครับ แล้วก็เรียบร้อยครับอย่างแรงครับยูเอโดนรวบทีแตกเลยครับ โอ้โห ต่อไปครับตรงนี้ครับเคคลิปกลางครับ มีหน้าเลนบนครับโอ้ยแรงนะนะทางทอนน่ะ โอ้แล้วดู skill ครับวางเข้าไปครับเรียบร้อยครับ แล้วก็ฮายาครับแลกกันในป้อมครับ คือถามว่าตรงนี้มันดีไหมคือมันจะพลิกเกมตรงที่ว่าฮายาเขาตายเยอะเกินไปเหรอครับ
Been defeated.
เจอฟอร์เรนครับ โอ้โหแล้วต่อยกันรัวๆครับฟอร์เรนก็รับระเบิดไม่ไหวครับแต่ว่า creep โดนเคลียร์ครับ ก็ยังเคลียร์ creep มันได้นะครับไม่ธรรมดาเลยนะครับ และ ulti ของเทเลนนี่คือแบบว่าเคลียร์ creep ดีมากเลยนะครับ แล้ว skill มาจากไหนครับเนี่ยโอ้โห เกือบแล้ว โอ้โหเดินเดินไปครับจะไม่เข้าระยะเลยครับ โดน skill ดักไว้แล้วครับ โอ้โหเกือบขาขาดครับ
Did I remember to do my homework?
เดี๋ยวเอา Dark Slayer เสร็จเดี๋ยวเราไปบุกกันต่อครับ Dark นี่จะเป็นมากนะกับการที่เจอทีมที่ขีด creep ดีๆนะครับ ตอนนี้เพื่อนเราก็ยังงงๆอยู่นะครับว่าตาเทพคืออะไรนะครับเขาก็ยังไม่รู้สึกอะไรเท่าไหร่นะแต่ว่าเรารู้กันอยู่แล้วนะ
The
แต่อย่าลืมนะครับ ยู เอ เนี่ยพอ late game ขึ้นมาเนี่ยเขาปา skill ทีตายเลยนะครับขอแค่ของไม่กี่ชิ้นนะครับ ข้างล่างสี่คนครับตรงนี้ ผมก็ไม่กล้าเดินมากนะผมปา skill หนึ่งเข้าไปก็รีบสอง
I want to fly away and be the wind's best friend.
ออกนะครับ และดู ครับโหเขาต่อทายาเตะยับเลยนะครับ
An ally has been defeated.
เดี๋ยวตรงนี้มีหน้าโซนเอาไว้ให้นะครับเรามาไล่ปิดฟอร์เรนนะครับ ฮายาเตะเลือดเหลือน้อยครับ
Enemy.
เอาแล้วมีหน้าไม่ลงมาแล้วมีหน้าโอ้โหแล้วกลายเป็นโดนโถมตรงนี้ครับ
An ally
โอ้โหแล้วโดน shutdown แน่นอนครับอย่างนี้โอ้โหแล้วโดน shutdown ครับนี่เสียหายหนักเลยครับการเงินทีมเขานี่ฟื้นเลยนะ
An ally has been defeated.
โอ้โห และดูการเงินครับ เพียรี่ fight เดียวครับเงินขึ้นเกือบหมื่นเลยครับโอ้โหแล้วฟอร์เรนครับเงิน เก้าพัน กว่าแล้วนี่เขาพลิกได้เนี่ยการเงินแบบนี้นะครับ ถึงแม้ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยการเงินเขาตามอยู่ หกพัน นะแต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้เขาพลิกได้นะครับ โอเคครับเกิดแล้วครับโอ้โหดีเสียหายหนักเลยนะ คือในน้ำอย่างนี้นะครับเหมือนจะเป็นดับโยนนะแต่ว่าในเกมระดับสูงนะครับเขาจะในที่จังหวะการเล่นซะมากกว่านะครับถ้าหากสมมุติว่าอลิสเปิดไฟดีคอนโดดเข้ามายิงดูเอจาก skill ได้นะครับอันนี้ก็คือแพ้กันมาเยอะแล้วนะครับกับดาบแบบนี้นะคือถ้าหากมันล่าไป late game ได้เนี่ยอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ครับจากบางทีเงี้ยชิง dark ได้ตัวหนึ่งเนี่ยโอ้โหมันกลายเป็นแบบ สามารถพลิกเกมได้เลยนะคือการน้ำเนี่ยมันก็จะได้เปรียบช่วงต้นเกมกลางเกมนะครับแต่ว่าพอเข้าถึง late game ปุ๊บอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับอยู่ที่จังหวะการเล่นล้วนๆเลย นี่ยูเอก็เป็นคนเดียวนะครับที่มังกล้าเล่นกล้าเสี่ยงนะครับ จะเรียกว่าไงเดียว <laughs> คือถ้าหากทีมเขาเห็นเหมือนอย่างที่ยูเอเห็นนะป่านนี้อลิสเขาวิ่งมา skill แล้วนะครับ เจอพออะไรตรงนี้ครับก็เรียบร้อยครับ
Enemy has been defeated.
โอ้โหแรงเหลือเกินครับทั้งยูเอแล้วก็ทางเคลลี่ครับแล้วก็ไฮยาเตะครับไป
An ally has been defeated.
ตายอีกแล้วครับ ไฮยาเตะเกมนี้เขาตายเยอะเกินไปนะทำให้เราจบลำบากนะครับแล้วนี่ผมหลอนยูเอครับเพราะว่าตะกี้ไปเห็นยูเอบน map ครับ เล่นเอากระโดดลงมาเลย <laughs> อ่าเดี๋ยวขึ้น item slow ขึ้นมานะครับในเกมนี้ตัวขาตายเขาเยอะนะครับออก slow น่าจะดีนะ และนาคอสเริ่มเจอทีเด็ดแบบสว่างแล้วนะครับยืนอยู่ในพุ่มอยู่ดีๆครับเจอมีดบินอัดเข้าใส่เลยครับ
Hold on to your hat!
ไฮยาเตะยังไม่รู้ตัวครับยังไงครับ <laughs> เราเจอมาสามเกมแล้วครับ <laughs> นาคอสบอกผมอยู่ในพุ่มครับมัน skill ล็อกผมเลยครับนั่นแหละครับ <laughs> นี่แหละโชคดีเกมนี้กดได้ครับถ้าเราไปเกมตามสิป่านนี้ทุกพุ่มนี่โดน skill ดังหมดแล้วครับ แล้วมีหน้าอยากลองของครับแล้วยูเอครับปา skill มาตรงๆเลยครับ <laughs> แล้วก็ตอนนี้ทีมเขาหายสามนะครับต้องระวังนะครับนาคอส ping ให้ครับตรงนี้ครับลองเช็คดูครับแล้วเจอทางลิสตรงนี้ครับ ไล่ลุยกันต่อครับ slow เข้าไปครับแต่ว่าทางมีหน้าร่วงลงไปครับ ตอนนี้เราเสียคนไปคนหนึ่งแล้วนะครับไม่เล่นต่อนะครับรอก่อนรอก่อนรอก่อนต้องเล่นตามละเอียดขึ้นครับ เขาก็ไม่ค่อยกล้าเอาเท่าไหร่นะทางด้านนะครับ โอ้โหแล้วยูเอครับพยายามที่จะ skill ใส่ยีน่าครับ ยีน่าสะดุ้งเลยครับ damage ผมตอนนี้หนักเหลือเกินครับแล้ว slow เข้าไปครับแต่ว่าทางเทียรี่ครับยังมีก่อเกิดครับ slow เข้าไปต่ออีกรอบครับตามด้วย skill สองครับแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้ย
Down.
โอเคครับแรงใจครับไป kill ทางเทียรี่ไปได้ครับ โอ้โหนี่ผมเกือบโดนยูเอ skill มาเนี่ย เติมแบบไม่กลัวเลยครับยูเอ ช็อตวัดใจแล้วครับ จะถอยก็ไม่ได้ถ้าถอยตอนนี้เสียกระบวนเลยนะครับแล้วก็ไฮยาเตะไปตายอีกแล้วครับเฮ้ยไฮยาเตะโยนเกมมะเนี่ย
Magic fan!
โหและทางยูเอครับ รู้มาก ผมเดินไปแป๊บเดียวนี่เขาปา skill มาดักเลยนะครับ ต่อเดียวครับต่อเดียวครับห้ามถอยครับต่อให้เยอะที่สุดครับไม่งั้นเราเสียคองแน่นอนครับ อืม รอดูมีดนะครับรอดูมีดอย่างเดียวเลยนะถ้าเขาปามีดมาเราจะ skill สองเข้าไปแล้วเข้าไปอัดนะครับ
Wherever the wind blows me.
มีหน้า ก็กลัวครับตรงพุ่ม แดดดาร์กมาตรงนี้ครับ ขอต่ออีกรอบนึงครับแล้วต่อทางคอมได้ครับทอยกระโดดแล้วครับ มีหน้าไปเพื่อนดึงมาตรงนี้ครับ skill เข้าไปครับแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้ยเอาจนได้ครับแล้วช็อตชุลมุนกันแล้วครับโฟกัสที่ทางด้านครับแล้วไปทางด้านไม่ได้ครับ โอ้โหเกมนี้อะไรครับเนี่ย
Ally has been defeated.
เหมือนจะง่ายแต่ก็ไม่ง่ายนะ โอ้โหเกือบจะพีคครับ เลือดผมก็เหลือน้อยเหลือเกินนะ แต่ว่าเรามีเกาะขาวอยู่นะครับน่าจะอึดอยู่นะแล้วก็ปล่อยทางด้านนะครับเดี๋ยวไปจบเกมไง จะออกสร้อยเขียวได้นะครับจะออกเลอาก็ได้นะแต่ผมเอาลูกแก้วแล้วกันนะครับ <laughs> นาคอสบอกตาเทพแล้ว
The wind holds all the
Your team has destroyed a
อ่ะ skill อาซายุเอครับ โอ้โหเรียบร้อยครับคาป้อมครับอย่างงี้
Your team has destroyed
เกมนี้นี่คือแบบว่าเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าหกสิบดาวแล้วเล่นแบบนี้เนี่ย นะครับคือแบบหาเงินไม่ได้นะผมบอกให้เขาหาเงินไม่เป็นเลยนะครับจะเห็นชัดเจนนะว่า เอ่อความสามารถในการหาเงินแบบนี้เนี่ยไม่มีทางที่อยู่ใน rank Supreme หกสิบดาวนะครับผมกล้าพูดเลย คือ skill แม่นนะครับแล้วก็รู้ว่าตรงไหนอยู่ตรงไหนหมดเลยนะครับปา skill โดนนะครับแต่คือมันไม่ใช่ทุกอย่างไง ก็สำหรับคนที่ใช้ hack นะครับเอาจริงๆนะลองเลิกใช้ hack ดูนะครับแล้วลองฝึกเล่นจริงๆจังสักครั้งนะครับคือเกมมันเล่นเพื่อความสนุกอ่ะมันไม่ใช่เล่นเพื่อแบบใช้ชนะบ้าบออย่างเงี้ยนะครับอันนี้ผมบอกเลย คือต่อให้เราเล่นไม่เก่งอ่ะมันก็มี rank ที่เหมาะสมกับเราอยู่นะครับอย่างเช่นเราเล่นไม่เก่งเราเล่นได้แค่ rank com นะครับมันก็มีความสนุกในการเล่น rank com อยู่นะครับ เล่นแบบให้มันเป็นตัวเราอะครับไม่ต้องมาใช้โปรแกรมโกงอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งในเกมนี้เนี่ยเราก็ เจอ เทเลเมส้มด้วยนะครับก็เล่นได้สมราคาเขานะต่อให้เกมมันโดนกดแค่ไหนนะครับเขาก็พยายามฟาร์มจนหาเงินขึ้นมาได้นะครับเนี่ยครับคือคนแบบนี้แหละที่มันเล่นสมฝีมือจริงๆนะครับมันไม่เหมือนกับคนที่แบบต้องใช้โปรแกรมปั้นออกมาจะเห็นได้ว่าเทียรี่เนี่ยต่อให้โดนกดแค่ไหนนะครับดาวไม่ดีแค่ไหนเนี่ยเขาก็ยังสามารถหาเงินขึ้นมาได้นะครับแล้วก็แบกทีมได้ในระดับหนึ่งนะครับถึงแม้ว่าเกมนี้เขาจะแพ้นะแต่เขาก็ไม่แพ้น่าเก่งไงนะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับจากใจจริงเลยนะครับก็อยากให้สังคมเกมมันดีขึ้นนะครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow!